จดหมายเหตุกรุงศรี
เมื่ออากาศเริ่มเย็นจนผิวแห้ง ปากแตก สาวไทยรุ่นคุณย่าคุณยายยังไม่มีครีมหรือโลชั่นที่ใช้ทาให้ความชุ่มชื้น ไอเทมดูแลผิวยอดนิยม จึงหนีไม่พ้นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ สีผึ้งทาปากเป็นเครื่องสำอางยอดนิยม ทำจากขี้ผึ้งแท้ หุงกับกะทิและเครื่องหอม ช่วยให้ริมฝีปากนุ่มชุ่มชื้น ไม่แตกเป็นขุย ส่วนผิวกายและใบหน้า หลายคนเลือกใช้น้ำมันมะกอก หรือน้ำมันมะพร้าว ทาผิวให้ชุ่มชื้น ไม่แห้งแตก แม้เวลาจะเปลี่ยนไป แต่สกินแคร์โบราณเหล่านี้ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ธรรมชาติคือคำตอบทั้งสีผึ้ง น้ำมันมะกอก และน้ำมันมะพร้าว ยังคงใช้บำรุงริมฝีปาก ผิว และเส้นผมได้เป็นอย่างดี เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเคล็ดลับความงามของคุณยายยังคงใช้ได้และทันสมัยอยู่เสมอ
กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย